สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel เอ็ม อดีตหลานรัฐมนตรีแอบถ่ายคลิปในรีสอร์ทเอามาเปิดกลางศาลโต้ข้อกล่าวหาทนายตั้มเผยว่าดูแล้วฝั่งผู้เสียหายได้เปรียบเพราะมีท่าทีไม่ยินยอม ภายหลังศาลอาญามีการไต่สวนพิจารณาการประกันตัว นายอภิดิษฐ์หรือนายเอ็มนักธุรกิจเจ้าของบริษัทใหญ่ก่อเหตุกระทำชำเราดาราสาวในรีสอร์ทแห่งหนึ่งย่านนาคนิวาสสอง นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มพร้อมผู้เสียหายได้เปิดเผยว่าทนายฝั่งผู้ต้องหาได้เปิดหลักฐานใหม่เป็นคลิปแอบถ่ายในวันที่เกิดเหตุโดยผู้เสียหายไม่เคยรู้มาก่อนซึ่งคลิปที่เอามาเปิดเผยต่อศาลมีการตัดต่อบางส่วนบางตอนทำให้ตนและผู้เสียหายรู้สึกตกใจและสะเทือนใจเป็นอย่างมาก ด้านทนายตั้มเผยอีกว่าจากที่เห็นคลิปดังกล่าวแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ในด้านคดีต่อผู้เสียหายมากกว่าเพราะภาพที่ปรากฏผู้เสียหายมีท่าทีไม่ยินยอมส่วนผู้เสียหายเผยว่ารู้สึกสะเทือนใจและไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีการตั้งใจแอบถ่ายคลิปไว้หากมีการเผยแพร่ออกไปจะทำให้ตนได้รับการอับอายส่งผลเสียต่อครอบครัวในขณะที่รอการไต่สวนผู้ต้องหาได้ตะโกนบอกกับตนว่ามีอะไรคุยกันดีๆแต่ตนไม่ได้สนใจไม่ได้ตอบโต้อะไรเพียงแต่ต้องการมาทวงความยุติธรรมให้กับตัวเองเท่านั้นตามข้อเท็จจริงและมั่นใจว่าหลักฐานที่นำมาแสดงต่อศาลในวันนี้จะทำให้ศาลพิจารณาคดีคัดค้านการประกันตัวสำหรับการไต่สวนพิจารณาคดีการปล่อยตัวผู้ต้องหาในช่วงเช้าที่ผ่านมาศาลยังไม่มีคำสั่งซึ่งในช่วงบ่ายจะมีการไต่สวนอีกสองปากคือพนักงานสอบสวนสน.โชคชัยและนายเอ็มผู้ต้องหาในคดีโดยไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ารับฟังคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงเย็นของวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ